สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มาตรวจดวงในช่วงดาวพฤหัสย้ายราศีซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะ โดยดาวพฤหัสจะโคจรเข้าสู่ภพลาภะเป็นภพของความสำเร็จนะคะ ดูท่าทางแล้วดาวพฤหัสจะโคจรมาดีกับคุณ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ เป็นการดูดาวพฤหัสบวกดวงเดิมของคุณ แต่ว่า อี พี สอง จะเป็นการดูดาวพฤหัสบวกดวงจรนะคะ ใครสนใจจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์ค่ะ สำหรับคนสิงห์นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยก่อนที่จะย้ายนะคะ ตอนนี้สถิตอยู่ที่ภพการงานนะคะ ภพกรรมะ แล้วก็มีดาวด้วยนะคะ ก็คือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะ ของคนสิงห์ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณทำแล้วนะคะ ก็จะเกิดคุณเกิดองค์เกณฑ์นะคะ เกิดสิ่งดีๆ คือดาวพฤหัสท่านเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์อยู่แล้วอะค่ะ อยู่ตรงไหนก็จะช่วยตรงนั้นนะคะ อยู่ในภพเรือนการงาน ก็จะช่วยให้งานของเราเนี่ยนะคะ มีความสำเร็จดีนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับดาวพฤหัสยิ่งดีไปใหญ่นะคะ ในช่วงปีที่ผ่านมานะ คือเรื่องขององค์ความรู้นะ การเรียนการศึกษาความถูกต้องศีลธรรมดีงามนะคะ การแพทย์นะคะ หรืองานที่สัมพันธ์กับผู้ใหญ่ ทีนี้ พฤหัสน่ะให้คุณในภพการงานแล้วกำลังจะย้ายมาให้คุณต่อนะ ในภพลาภะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณจะต้องลงมือทำสิ่งนี้มาก่อนหน้านี้ เพราะว่ากรรมะคือการกระทำอะค่ะ งานของคุณในช่วงปีที่ผ่านมานะคะ คุณได้ทำอะไรไปแล้วบ้างนะคะ เพราะดาวพฤหัสเนี่ยมาจากภพปุตตะ บางคนอาจจะได้แบบทำงานโปรเจกต์ใหม่นะคะ เอ่อ หรือเปลี่ยนงานใหม่ หรือว่างานของคุณเนี่ยเกี่ยวข้องกับลูกค้าบริวาร มีบริวารเข้ามามาก มีลูกค้าเข้ามาสัมพันธ์เรื่องของการงานมากนะคะ มีการทำโปรเจกต์โครงการ มีการเปลี่ยนแปลงด้วยนะ เพราะมรณะเข้ามาสู่กรรมะนะคะ งานคุณอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เราต้องแบบ ระหกระเหิน แต่ก็ใช้ความรู้สติปัญญา ใช้คุณธรรมนำทางในการแก้ไขสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีให้มันดีขึ้น หรืออาจจะไปสัมพันธ์เรื่องของคนป่วยคนเจ็บคนตายการเดินทางหรือเรื่องของออนไลน์ต่างประเทศนะคะ อันเนี้ยก็คือสิ่งที่คุณได้กำลังทำปูมาเนี่ยนะคะ กำลังจะให้คุณกับคุณ ทำให้คุณเกิดความสำเร็จ สิ่งใดที่ล้มลุกคลุกคลาน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แล้วทำแล้ว มันจะนำความสำเร็จมา นั่นถึงบอกว่าคุณได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ ทำมากได้มากนะคะ ทำน้อยก็ได้น้อย แต่ก็ได้นะคะ เพราะว่าภพลาภะมันเป็นภพของความสำเร็จนั่นเองนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสมาเนี่ยที่ภพลาภะ แต่ ปีนี้ ท่านจะอยู่ที่ภพลาภะแค่สี่เดือนสองสัปดาห์ หลังจากนั้นจะเป็นการโคจรผิดปกตินะคะ วิ่งเข้ามาภพวินาศชั่วครู่นะคะ ก็คือประมาณสองเดือนเศษๆ แล้วถึงจะถอยกลับไปในภพลาภะอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด แล้วก็จะอยู่ในภพลาภะไปจนท่านโคจรย้ายออกก็คือ สามสิบ พฤษภาคม หกเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเอ้ยงั้นดาวพฤหัสดีตลอดไปน่ะอาจจะไม่ใช่นะคะ เพราะว่าจะมีบางช่วงที่ดาวพฤหัสไม่ให้คุณก็คือช่วงไตรมาสที่สี่นี่แหละ ที่โคจรเข้าสู่ภพวินาศจึงเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องระวัง บางทีอะไรก็ตามที่คุณกำลังกอบโกยเรื่องของความสำเร็จ อย่างดาวพฤหัสเนี่ยมาจากภพปุตตะใช่ไหมคะ ลูกค้าเข้ามามาก ลูกน้องเข้ามาในองค์กรมาก ได้มีโอกาสทำอะไรใหม่ๆ พอทำเสร็จแล้วก็สร้างคุณได้ผลประโยชน์ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ พอเดือนตุลามันอาจจะมีเกิดเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้น สิ่งที่เราคิดว่าให้คุณมันอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีวิกฤตอะไรบางอย่างหรือหรือไม่นะคะ ปุตตะก็เป็นเรื่องของการเรียนการศึกษา สมมติว่าใครได้มีการแบบเล่าเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็อาจจะสอบได้สอบดีสอบผ่าน แล้วอยู่มาวันหนึ่งก็วินาศ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้เรียนต่อนะคะ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านของเรื่องของการเรียนก็ได้นะคะ มันมีจังหวะของดวงดาวเหมือนกันนะคะ แล้วดาวพฤหัสเนี่ยก็มาจากภพมรณะอ่ะมรณะการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ปีที่ผ่านมามันมีการเปลี่ยนแปลงในวิถีของเราเนี่ยในงานที่เราทำนะคะ เปลี่ยนแล้ว คุณก็คือได้โอกาสคือได้ความสำเร็จ เพราะเราเปลี่ยนแล้วเราก็ เข้าสู่โหมดของสิ่งใหม่ๆนะ นำพามาเรื่องของความสำเร็จ หรือว่าในปีนี้นะคะภพมรณะเนี่ยจะเป็นภพที่ดีมากสำหรับคุณนะคะ ยิ่งถ้าเกิดคุณทำงานแบบเรื่องของแบบต่างถิ่นต่างประเทศออนไลน์ หรืองานที่แก้ไขปัญหาเนี่ยดี แต่ถ้าพูดถึงมรณะ เท็จจริงเนี่ยมันก็คือภพเสียนั่นแหละนะคะ คุณก็อาจจะไปสัมพันธ์กับเรื่องของความเจ็บความป่วยความตายนะคะ เรื่องเรื่องคนป่วยอาจจะมีแบบลูกหลานบริวารไม่สบายไหม แล้วก็เลยแบบมาอยู่ใกล้ๆตัวเราอ่ะ อันนี้ถ้าพูดถึงด้านเสียนะ พอคนป่วยมาอยู่ใกล้ๆตัวเราต้องพาเขาไปหาหมอตรงนั้นตรงนี้นะคะ อยู่มาวันนึงเนี่ยนะคะ พฤหัสวินาศก็อาจจะเป็นไม่ได้นะ ว่าเออเรื่องของความเจ็บป่วยเนี่ย มันอาจจะหมดไปก็ได้นะ อันนี้มองด้านดี แต่ด้านเสียก็มันอาจจะเกิดแบบเอ่อ โรคกำเริบไหมอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องระวังนะคะ อันนี้อาจจะต้องมาดูว่าพื้นดวงคุณอะคุณมีดาวอะไรที่รองรับไงนะคะ ก็จะไปดูว่า เอ้ย แล้วแบบมันดีหรือไม่ดีจริง ถ้าดาวที่เป็นในกลุ่มรองรับที่ดีอะ ทิศทางแนวโน้มมันก็จะยิ่งแบบดียิ่งขึ้น ทีนี้เราต้องมาดูพื้นดวงนะคะ ว่าคุณมีดาวอะไรลอยอยู่ในภพลาภะ ถ้าเกิดว่าคุณมีดาวอาทิตย์นะคะ ลอยอยู่ในภพลาภะเนี่ย โอ้โห อาทิตย์เป็นตัวคุณด้วย อาทิตย์เป็นราชาโชคด้วย แถมเรายังเจอดาวคู่มิตร โอ้โห กลุ่มนี้คือดีมากๆเลยนะคะ พื้นดวงคุณเนี่ย ตัวเองเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จอยู่แล้ว เรานี่แหละที่เป็นคนทำให้ตัวเราเนี่ย ดีขึ้นยิ่งใหญ่ขึ้นสำเร็จขึ้น แล้วดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวรายเดือนนะ คุณรอดาวพฤหัส สิบสอง ปีเนี่ย ดาวพฤหัสจะมาอยู่ตรงนี้หนึ่งทีอ่ะ แล้วอยู่ในภพดีคือความสำเร็จ คุณได้เจอมิตรเป็นมิตรที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่พึ่งได้ เป็นมิตรที่มีความใหญ่โต เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวรายปี คุณเป็นดาวรายเดือนอย่างเงี้ยนะคะ คุณกำลังได้โอกาสในเรื่องของการประสบความสำเร็จ เอางี้แล้วกันนะคะ คุณอาจจะถ้ากำลังเรียนกำลังศึกษานะคะ จบแน่นอนนะคะ หรือเรียนได้เกรดดีมากในช่วงปีนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องของบริวาร คุณจะได้บริวารที่มีความรู้ ที่มีคุณธรรมมาช่วย support ให้ตัวเราเนี่ยยิ่งมีความสำเร็จมากขึ้น ลูกน้องดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ คุณจะได้ลูกค้าดีนะคะ ลูกค้าที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่น่าเชื่อถือได้ หรือลูกค้ากลุ่มดาวพฤหัส คุณครูคุณหมอนะคะ ทางศาสนาก็ได้นะ ผู้มีองค์ความรู้นะคะ จะมาช่วยส่งเสริมเกื้อหนุน ให้คุณประสบความสำเร็จรุ่งเรือง ทีนี้ถ้าพื้นดวงคุณมีดาวจันทร์ลอยอยู่ในภพลาภะ จันทร์เนี่ยได้ปทุมเกณฑ์ด้วยนะคะ แต่ว่ามาจากภพเสียสิ มันก็เลยเหมือนความหมายอ่ะ มันต้องมีเรื่องเสียก่อนนะคะ สมมติคุณมีเรื่องเสีย แล้วจึงจะดี จึงจะสำเร็จ ดาวจันทร์เนี่ยเป็นเรื่องของครอบครัวผัวเมียใช่ไหม สมมติว่าเออช่วงนี้แบบโอ๊ยทะเลาะกับแฟนนะคะ ครอบครัวไม่แบบไม่ดีเลยไม่ work เลย พอมันมีเรื่องอะไรไม่ดีอะนะคะในชีวิตเกิดขึ้น แล้วมันจึงมีเรื่องดีตามมาทีหลัง เออ หรือนะคะ คุณอาจจะทำเรื่องเสียหายแล้วดีก็ได้ เพราะวินาศไง วินาศเรื่องพังๆของชาวบ้านน่ะ คือความสำเร็จของเรา เช่น คุณอาจจะเป็นคนที่ทำเรื่องของ service ก็ได้นะคะ คอยดูแลคอยบริการนะคะ คนที่เขาแบบเสียๆหายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาเจอแบบเราทีเนี่ยติดเราหมดเลย แล้วจันทร์เป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยไม่ต้องห่วงเลย คุณได้รับการดูแลแน่นอนนะคะ เดี๋ยวคนหาข้าวหาน้ำหาหาอะไรมาให้กินมาดูแลใกล้ชิดนะคะ เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา พอดาวพฤหัสมาเนี่ย พฤหัสกับจันทร์น่ะเขาเป็นดาวคู่ธาตุกัน แต่ว่าดาวพฤหัสใหญ่กว่าดาวจันทร์นะ เป็นพ่อ ดาวจันทร์นะเป็นลูกนะคะ ถ้าสมมติว่าชีวิตคุณเกิดเรื่องพังๆอะไรบางอย่างนะคะ การมาของดาวในพฤหัสในครั้งนี้นะคะ ก็จะทำให้แบบ มีคนมาดูแล สมมติชีวิตครอบครัวช่วงนี้ ไม่ work เลยนะคะ เออ ปุตตะก็คือลูก ลูกเข้ามาดูแล มีลูกเหมือนมีม่อมีพ่อ มีลูกเหมือนมีแม่ มาคอยมาดูแลมา support นะ คอยทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้น หรือถ้าเกิดคุณทำเรื่องเสียหายหายอยู่แล้ว เรื่องของการบริการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ่งคุณบริการดีนะคะ คุณก็จะรู้สึกว่า เอ้ย มีคนมาติดมาชอบเราอ่ะ อาจจะเป็นลูกค้าคุณก็ได้นะคะ ลูกค้าคุณเห็นว่า เอ้ย คุณแบบเป็นคนแบบใส่ใจดูแลดีมากเลย ก็อาจจะได้ลูกค้ามาเป็นคู่หรือเปล่า ลูกค้าติดเลยนะคะ แบบใกล้ชิดสนิทสนมเราเลยนะ ทำให้เกิดความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น ทีนี้ถ้าคุณมีดาวอังคารลอยอยู่ในภพลาภะเนี่ยนะคะ อังคารเป็นเกษตรสองเรือนนะ คือเรือนแรกเนี่ยมาจากภพสุภะ ก็คือ สุภะคือผู้ใหญ่อะนะคะ ผู้ใหญ่ในต่างประเทศอะ ผู้ใหญ่เจ้านาย ต่างประเทศ ทำให้เราเกิดความสำเร็จ อันนี้ก็อาจจะมีคน support แหละนะคะ หรือมาจากภพพันธุเนี่ย ครอบครัวเป็นบ่อกเกิดของความสำเร็จของเรา ทรัพย์สินเป็นบ่อกเกิดของความสำเร็จของเรานะคะ ก็คือสามารถเอาทรัพย์สินเนี่ยมาใช้แบบในแบบธุรกิจกิจการหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือครอบครัวเนี่ยเขาเป็นความสำเร็จให้กับเรา เป็นดาวอังคารด้วย ก็อาจจะแบบเป็นแข้งเป็นขาให้เราไหม เออ เป็น เป็นแรงให้เรา เป็นแขนเป็นขาให้เรา เป็นคนแบบพาเราไปนู่นไปนี่ไหม จนทำให้เราประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะ พอดาวพฤหัสมาสองดวงนี้เป็นดาวคู่สมพลนะคะ ก็เป็นเรื่องของผลประโยชน์ แปลว่า เอ้ย มันต้องให้อะไรบ้างอะ อย่างสมมติว่าเจ้านายเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเรา ก็อาจจะเป็นปีที่คุณอาจจะได้เจ้านายใหม่หรือเปล่า เออ หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องของเจ้านายของคุณนะคะ พอแบบ เปลี่ยนโฉมใหม่ได้คนใหม่นะคะ มันก็จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนว่าแล้วคุณกำลังจะทำอะไรแบบว่าให้เขาได้บ้างนะ เพราะเขาจะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเรา ถ้าเราช่วยเขาเปลี่ยนแปลง หรือถ้าเราแบบ support คนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือปุตตะเนี่ยสุภาก็จะเป็นแบบลูกค้าต่างประเทศก็ได้นะคะ จะเป็นส่วนในความสำเร็จให้กันกับเราในปีนี้แต่ว่าคุณก็ต้องแบบมีข้อแลกเปลี่ยนไม่ใช่แบบได้อย่างเดียว เรามีอะไรที่จะ support เขาบ้างหรือเปล่านะ เป็นการแลกเปลี่ยนกันเพื่อประโยชน์ของทั้งตัวเราและตัวเขานะคะ อย่างภพพันธุเนี่ยมาที่ลาภะใช่ไหมคะ ปกติครอบครัวเป็นแขนเป็นขาให้กันกับเรา คุณก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการได้แบบทรัพย์สินใหม่ก็ได้นะคะ คุณได้บ้านใหม่ได้รถใหม่ แล้วก็อาจจะให้แบบเออครอบครัวเราเป็นแขนเป็นขา ช่วยไปทำนู่นทำนี่หน่อยเดี๋ยวกำลังจะซื้อรถนะ เดี๋ยวซื้อรถให้ไหมนะคะ ช่วยพาไปตรงนั้นตรงนี้หน่อย ก็มีข้อแลกเปลี่ยน หรือแบบเออกำลังจะปรับปรุงบ้านนะ เออเดี๋ยวไปอยู่บ้านลูกก่อนไหม เอองั้นเดี๋ยวเออพ่อเดี๋ยวแม่ทำอันนั้นทำอันนี้ให้อ่ะแลกเปลี่ยนกัน เป็นเรื่องของผลประโยชน์ ถ้าคุณมีดาวพุธรออยู่ในภพลาภะ โอ้โห คนนี้ดวงดีดีอ่ะ ได้แบบลาภะเป็นเกษตร กระดุมพระไปลาภะอีกนะคะ อันนี้ดวงของความคนที่มีแบบเงินน่ะนะคะ ได้ดวงธนโยคด้วยในพื้นดวงเนี่ย คุณเนี่ยนะคะ ก็เป็นคนมีตังนะ พูดพูดจาอ่อนหวานให้ทายพุธ คำพูดคำจา การคิดวิเคราะห์ทำธุรกิจ การติดต่อการสื่อสาร มักประสบความสำเร็จได้เงินทองนะคะ เป็นคนที่แบบมีมีวาจาดีอะนะคะ เออ มีณเมตตานะคนเนี้ย พอดาวพฤหัสนะคะ โคจรมาก็เป็นดาวที่เอื้อต่อกันนะ ดาวพุธก็ดาวนักปราชญ์ดาวพฤหัสก็ดาวครูนะคะ ความถูกต้องความดีงาม การทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะยิ่งประสบความสำเร็จ คุณอาจจะได้ลูกค้าที่แบบ แบบดีอ่ะ มีคุณธรรม มีความรู้ อาจจะเป็นลูกค้าต่างชาติก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้ลูกน้องที่แบบ โอ้โห การศึกษาดี เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ ยิ่งทำให้คุณแบบประสบความสำเร็จขึ้นไปอีกนะคะ การเรียนการศึกษานะ เผลอๆก็เรียนจบแล้วยังได้ทุนอีกนะ เออ แล้วก็เรื่องของการเสี่ยงโชคการลงทุนนะคะ ก็มองว่าประสบความสำเร็จมากนะคะ แล้วก็เรื่องของ เอ่อ เงินมรดกก็มีโอกาสได้เหมือนกัน ทีนี้ถ้าเกิดคุณมีดาวเกตลอยอยู่ในภพลาภะ เกตนี่เป็นมหาอุดด้วยนะคะ คนนี้อาจจะเกิดมามี sixth sense ก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวเกตโคจรโยกหลังคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แบบใกล้ชิดเราเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเราบางทีไหว้วอนขออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ มักจะประสบความสำเร็จแบบฟลุกๆนะคะ ได้มาแบบง่ายกว่าชาวบ้านเขา หรืออาจจะไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ เป็นคนที่มีความแปลกใหม่ มีไอเดีย มีความสร้างสรรค์นะคะ หรือเก่งเรื่องของโลกออนไลน์ อ่ะ อันนี้คือดาวเกตนะคะ มีอิทธิพลกับตัวเรา พอดาวพฤหัสมาเนี่ยนะคะ เกตท่านจะส่งเสริมให้ดาวที่มาอยู่ใกล้ชิดเนี่ยยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ ดาวพฤหัสก็คือดาวครูใช่ไหมคะ ดาวของความรู้เนี่ยก็จะเป็นช่วงปีที่คุณอาจจะมีโอกาสก็ได้นะคะ ที่ได้ไปใกล้ชิดนะคะ กับบุคคลที่เป็นผู้ที่มีความรู้เชิงลึกนะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนไปเรียนเองก็ได้นะ ไปเรียนไปศึกษาเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เรื่องของศาสนา หรือใกล้ชิดกับบริวารที่ทำทางด้านนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเรียนศาสตร์ที่มันเป็นเชิงลึกนะคะ ปรัชญาโหราศาสตร์ วิทยาศาสตร์ นิติศาสตร์ หรือ พวกปริญญาโทปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันเป็นแบบเฉพาะทางก็โดดเด่นเหมือนกันนะในเรื่องของด้านการเรียนการศึกษาแล้ว ยิ่งถ้าเกิดคุณเรียนรู้ในช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณแตก มันแตกยอดเหมือนดาวเกตมาช่วยเสริมอะค่ะ ให้แบบ เอ้ย มุมนี้ไม่เคยนึกมาก่อนเลย ทำไมถึงแบบคราวนี้ถึงรู้แล้วรู้ลึก แล้วคุณก็จะมีแบบ sixth sense มากด้วยนะ มองว่าคนกลุ่มนี้จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ถ้าคุณมีดาวศุกร์ลอยอยู่ในภพลาภะเนี่ยนะคะ ดาวศุกร์สัมพันธ์กับงาน งานนะคะ เป็นบ่อกเกิดของความสำเร็จของคุณนะคะ ดาวศุกร์มาจากภพสหัชชะนะคะ เพื่อนฝูงสังคม เป็นบ่อเกิดของความสำเร็จของคุณนะคะ ดังนั้นคนกลุ่มนี้ก็อาจจะต้องเลือกคบคนหน่อยนะคะ เพราะว่ากลุ่มคนสังคมเนี่ยมันทำให้คุณสำเร็จหรือไม่นะ ก็อยู่ที่คนที่คุณอยู่รอบข้างคุณนะคะ หรือญาติพี่น้องเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของคุณ ซึ่งดาวศุกร์เนี่ยเขาก็เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับสวยๆงามๆนะ รักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นดาวกิเลสนะ ก็เลยเหมือนกับว่าชีวิตมันก็อาจจะอยู่ใกล้ชิดกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ด้วยนะคะ คุณอาจจะชอบเรื่องของความสวยความงาม เพราะว่าอยู่ในแวดวงคนที่แต่งตัวก็ได้นะคะ หรือว่าชอบเรื่องของการเงิน เรื่องของการวางแผน นะ พอดาวพฤหัสมาเนี่ย พฤหัสเขาก็จะแบบ โบราณนิดนึงอะนะคะ คือจะไม่เหมือนดาวศุกร์อะ ดาวศุกร์จะแบบว่าเป็นคนแบบ เอ่อ ชอบเข้าสังคม แต่งตัวสวยดูดีอะไรเงี้ย แต่พฤหัส พฤหัสก็จะแบบว่าครูไหวใจร้ายใช่ไหม ก็แบบว่า โบราณโบราณเนี้ย ก็จะเป็นดาวที่ขัดแย้งกันนิดนึงนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าสมมติงานแล้วกันนะคะ งานเป็นบ่อกเกิดของความสำเร็จของเราก็จริงนะคะ แต่ปีนี้ก็อาจจะได้ลูกค้าในกลุ่มที่เป็นลูกค้าที่ conservative อะ อย่างงานเราบางทีต้องแบบเออแต่งตัวหรูดูดีไฮโซ แต่เจอลูกค้า conservative นี่อาจจะต้องแบบเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เลยนะ ก็จะต้องแบบรักษาเอ่อจะ จริยธรรม คุณธรรม โบราณไว้กับตัวเองบ้างนะ ก็จะทำให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของวิถีในการทำงาน หรืองานของเรามันอาจจะมีรูปแบบแตกต่างกันออกไป ต้องใช้แบบความรู้มากขึ้น อยู่ในในแบบตำรับตำราไม่ต้องออกไปแบบเจอสังคมสังคมอะไรเงี้ย เพราะอย่างดาวศุกร์เป็นดาวดาราใช่ไหมคะ บางทีก็ต้องแบบออกไปเจอคนนั้นคนนี้ ไปแบบเทสไวน์บ้าง ไปแบบว่ากินกาแฟไฮโซ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นไง มันก็จะต้องแบบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง บางทีก็อาจจะต้องเอ่อเข้าห้องสมุดไหม ไปแบบว่าเอ่อไปมหาลัยไหม มีการคิดวิเคราะห์นะ ก็อาจจะมีรูปแบบที่รู้สึกอึดอัดบ้างนะ ถ้าเป็นในเรื่องของการทำงาน หรืออย่างดาวศุกร์เนี่ยมาจากภพสหัชชะใช่ไหมคะ แบบเพื่อนฝูงสังคมของเราก็จะเป็นแบบคนแบบดูสวยดูดี แต่คราวนี้เอ่อเพื่อนใหม่ของคุณที่เข้ามาก็อาจจะเป็นคนแบบป้าๆลุงๆอย่างนี้ก็ได้อะนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการวางตัวแล้วกันนะคะ ในการเข้าสังคมเนี่ย มันก็จะมีรูปแบบทั้งดาวพฤหัส เอ่อ conservative นะคะ ดาวศุกร์นะคะ ก็เอ่อรักสวยรักงาม ซึ่งก็จะต้องปรับตัวให้ได้ เพราะว่าทั้งพฤหัสและศุกร์เนี่ยมาจากเจ้าเรือนที่ดีไง มันสำคัญกับเรื่องของชื่อเสียงสังคมการงานของเรา เพื่อทำให้เราเนี่ยเข้าสู่จุดที่ประสบความสำเร็จนั่นเอง ทีนี้ถ้าคุณมีดาวเสาร์ลอยอยู่ในภพอรินะคะ เสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวบาปเคราะห์แทนเรื่องของความเหนื่อยหนักทุกข์นะ เออ แล้วก็มาจากภพอริด้วยนะ ก็ชีวิตเนี่ยมันก็อาจจะไม่ง่ายนะ ชอบมีปัญหาอุปสรรคมาให้เราแก้นะคะ มาให้เราฝ่าฟันความเครียดความเหนื่อยความหนักความทุกข์เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเจอเสมอนะ คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนอดทนสูงเหมือนกันนะ เพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมามากใช่ไหมนะ พอดาวพฤหัสมาเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ดาวพฤหัสก็จะไปเจอดาวเสาร์เนี่ยแหละนะ ซึ่งเขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันน่ะ เลยเหมือนกับว่าสมมติถ้าเกิดคุณมีเรื่องของการเรียนการศึกษาอยู่นะ เออ มันก็อาจจะยากนะ การเรียนรู้เป็นทำให้เราเกิดความสำเร็จก็จริง แต่ช้ากว่าชาวบ้าน เข้าใจยากกว่าชาวบ้าน เหนื่อยหนักกว่าชาวบ้าน อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีลูกน้องเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ลูกน้อง อ่ะ ก็เก่งนะ เป็นผู้มีความรู้นะคะ แต่ก็อาจจะ อยู่ยากนะคะ เรื่องเยอะก็ได้นะคะ หรือลูกค้า อ่ะ ลูกค้าเนี่ยเข้ามาถึงตัวเราเนี่ย ก่อนหน้านี้เพราะดาวลูกค้าอยู่ในภพการงานใช่ไหม เข้ามารัวๆเลยนะคะ แต่ก็จะชอบเจอลูกค้าแบบหินๆนะคะ เหนื่อยหน่อยหนักหน่อย ยากหน่อย หรือเรื่องของบริวารที่เราดูแล อันนี้อาจจะต้องระวังเรื่องปัญหาความเจ็บป่วยไม่สบายนะ เรื่องของคนที่เราดูแลน้องหมาน้องแมวลูกหลานหรือผู้ใหญ่ อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บได้ ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ทีนี้ถ้าคุณมีราหูอยู่ในภพลาภะเนี่ย ราหูมาจากภพคู่ครองนะคะ คู่เราหุ้นส่วนเรา partner เรามีแล้วดีนะ เขาทำให้เราเกิดความสำเร็จ แต่มันจะเป็นในลักษณะราหูต้องดูด้วยว่าคุณชอบราหูหรือเปล่านะคะ เขาเป็นส่วนหนึ่งอะทำให้เราสำเร็จ แต่พอคราวนี้พฤหัสมา ทำให้ตัวเขาอะคนคนนี้นะคะ partner หรือหุ้นส่วนเราเนี่ยเขาอาจจะเจอตอนะเจอปัญหาหรือเจอศัตรูก็ได้เพราะดาวพฤหัสกับราหูเขาไม่ถูกกันนะคะแล้วดาวพฤหัสมาจากภพมรณะด้วยเขาอาจจะเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างนะคะเขาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปด้วยเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ได้นะคะเกิดเรื่องของแบบโรคภัยไข้เจ็บไหมเลยต้องเจอดาวพฤหัสเจอคุณหมอหรือเปล่านะคะหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงต้องเดินทางไกลไปอยู่ไกลไหมเพราะอะไรเออเพราะอาจจะไปอยู่กับลูกหลานหรือเปล่านะคะหรือว่าเพราะต้องแบบเออเดินทางไปศึกษาต่อไหมอ่ะมันเกิดปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับ partner ของเรานะคะหรือถ้าเกิดอย่างนั้นคุณอาจจะได้แบบมีโอกาสได้คู่ใหม่หรือเปล่านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยดาวสองดวงเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ก็คือในช่วงเวลาเนี้ยเรื่องของ partner หรือเรื่องของความรักใหม่ๆเนี่ยมันก็อาจจะต้องแบบ มี อะไรที่จะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะเพราะว่ามีดาวคู่ศัตรูถึงกัน เรียกว่าไม่ง่ายแต่ถ้าเกิดบอกว่าเอ้ยฉันไม่มีคู่อะนะคะ ราหูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอะไรที่แบบเกี่ยวข้องกับเทาๆ dark ๆหรือวุ่นวายหรือ passion มักจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราอยู่แล้วนะคะสภาพแวดล้อมเราถ้ามันมีอะไรในลักษณะแบบนี้ ในช่วงนี้นะคะก็อาจจะต้องระวังว่าจะมีดาวพฤหัสมาตรวจสอบนะเออดาวพฤหัสมาตรวจสอบเนี่ยแบบทำอะไรผิดหรือเปล่าเดี๋ยวแบบ ลูกค้าตรวจสอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีเออเราทำอะไรแบบ ใต้ตรงใต้โต๊ะหรือเปล่าลูกค้ามาตรวจสอบเนี่ยดาวพฤหัสดาวแห่งคุณธรรมมาจึงต้องระวังถ้าเราทำอะไรแบบถูกต้องอันนี้ไม่ห่วงนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้อะไรที่เป็นแบบเออเชิงลึกก็ได้เพราะเลขห้าเลขแปดคือเรื่องของการเรียนการศึกษาแบบเอ่อศาสตร์เฉพาะทางแต่ถ้าเกิดคุณทำอะไรเทาๆเนี่ยคุณต้องระวังดาวพฤหัสเป็นคนมาตัดสินนะเพราะพระอินทร์เนี่ยนะคะท่านตัดราหูเหลือครึ่งตัวนะทำให้ความสำเร็จของเราอ่ะแทนที่จะได้เต็มมันก็อาจจะได้ครึ่งหนึ่งนะคะเพราะปัญหาจาก ปุตตะเนี่ยลูกค้าลูกน้องบริวาร ทีนี้ถ้าคุณมีดาวมฤตยูอยู่ในภพลาภะคือมฤตยูเป็นดาวที่ไม่มีใครอยากให้เจอถึงตัวหรอกนะคะแต่ภพลาภะมันเป็นภพโยกหลังที่อย่างไรก็มีอิทธิพลชีวิตจึงอาจจะต้องเจอกับเรื่องของดาวมฤตยูความเจ็บความป่วยความตายนะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะในความสำเร็จของเราอ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่นั่นน่ะนะคะทีนี้พอดาวพฤหัสมาเนี่ยเขาจะเป็นการ balance อยู่เหมือนกันนะเพราะเลขห้าเลขศูนย์เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้องค์ความรู้ในเชิงลึกอ่ะเป็นเชิงองค์ความรู้แบบที่เก่าแก่นะคะเช่นอ่ะอย่างพวก แพทย์แผนโบราณอย่างเงี้ยองค์ความรู้ในอดีตนะคะก็มีอิทธิพลกับตัวคุณถ้าเกิดคุณศึกษาในเรื่องนี้นะก็จะแตกฉานดีนะ แต่ถ้าพูดถึงบุคคลนะดาวพฤหัสมาจากภพปุตตะไงบริวารของคุณนะที่คุณจะต้องดูแลในช่วงเวลานี้ก็อาจจะเอ่อเป็นคนที่ถ้าพูดด้านดีก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้มากนะคะคุณอาจจะมีลูกค้าเป็นกลุ่มคุณหมออ่ะก็ได้นะคะเอ่อกลุ่มคุณครู อาจจะมีลูกน้องที่เป็นแบบโหด็อกตงด็อกเตอร์นะคะ หรือเรียนเรื่องนี้แต่ถ้าเกิดไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยบริวารของคุณเนี่ยก็อาจจะเจอดาวมฤตยูนะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้กับคนที่เราดูแลอยู่ในปีนี้ ถ้าคุณมีดาวพฤหัสอยู่ในลาภะอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เฉยๆ มันก็เหมือนกับว่าพื้นดวงคุณก็โอ้ยเรื่องของความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีอยู่แล้วนะ มาจากลูกน้องลูกหลานบริวารเรื่องของการเรียนการศึกษา ทำให้เราเกิดความสำเร็จอ่ะ ผู้ใหญ่มักจะ support เราหนุนหลังเรานะ อยู่เบื้องหลัง ดาวพฤหัสดาวผู้มีปัญญาใช่ไหม เออ ความมีปัญญา ความถูกต้องดีงามเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของเราอยู่แล้วนะคะ พอการแบบมาของดาวพฤหัสก็เลยเฉยๆ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฉันทำอยู่แล้วเป็นประจำนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้ใครที่สนใจ อ่า ดูดาวพฤหัสบวกดวงจรไปตามที่ อี พี สอง ต่อได้เลยค่ะ